สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับผม เช้านี้ ก็ ก็ยังเช่นเคยนะครับ ก็อย่างเช่นเคยก็ มายามจันทร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ก็ ชมบรรยากาศที่สวน ตอนฝนตกกันก่อนนะครับ ก็ จะทำงานสวนด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่า ดินจะเปียกเยอะหรือเปล่านะครับ ดินจะเปียกเยอะหรือเปล่า เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ ไปยามจันทร์กันก่อนนะครับก็ ใกล้จะ ถึงที่ ใกล้ที่จะถึงที่ยามจันทร์แล้วนะครับ โอเคเรามาดู ว่าตอนนี้ สวนกำลัง จะ เป็นสวนที่ มีพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็อาจจะมีต้นไม้ มาลงปลูกอีกนะครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว ผมจะพา เพื่อนๆนะครับ ไปยามจันทร์ก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปลาจะติดจันทร์หรือเปล่านะครับ ฝนตกพรำๆนะครับตอนเช้าๆ ตัวแรกครับจะติดหรือเปล่า ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ ว้าว อันแรกนะครับปลาเข้านะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็เออไม่ใช่เมื่อวานครับก็คลิป ที่แล้วนี่ก็ได้ ปูนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ครับจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม ถ้าเก็บเอาปูนี่ได้หลายตัวแล้วนะครับ ครับ ปูก็เอานะครับ เพราะว่า อาจจะเข้าปูเยอะอยู่นะครับทีนี้ เดี๋ยว เอาไป จีเอาไปอะไร จิ้มกับน้ำปลาอะไรก็คงจะทานได้นะครับโอเค เดี๋ยว นะครับได้ปูได้ปูสองตัวนะครับเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปดู อันอื่นก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูอีก สองอันนะครับ ว้าวบวบ เดี๋ยวเก็บบวบสองสามลูกนี่ไป กินนะครับ เอ อันนี้ไม่ลั่นนะครับอันนี้ไม่ลั่น เดี๋ยวไปดูอีก อันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ อันนี้ก็ไม่ลั่น นะครับ รู้สึกว่าหน่อไม้ ออกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไป ต้มทำน้ำพริกกะปินะครับอันนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปเอาปูสองตัวนู่นดีกว่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาเผากินเลยนะครับ หรือว่าจะปล่อยดีครับ ผมคิดว่า อืมเอายังไงดีอะ น่าจะปล่อยดีกว่าบ้างนะ สงสัยจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับปู ผมคิดว่าผมจะปล่อยดีกว่านะครับ เพราะว่า ไปทำกินก็คงไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค โอ้โห แล้วเป็นตัวแล้วเป็นปูตัวผู้ทั้งคู่นะครับ เข้ามาเป็นคู่ได้ยังไง ผมก็ยังงงนะครับ ทีแรกผมคิดว่าปูจับคู่กันนะครับแล้วมันไม่ใช่ ตัวผู้ทั้งคู่ครับดู ดูใต้ท้องมันครับจะเป็น ตัวแบบนี้นะครับ เป็นตัวนี้ครับเป็นตัวผู้ถ้าเป็นตัวเมียจะกว้างครับ ท้องจะกว้างฝาปิดเขาเรียกอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นฝาคล้ายฝา ฝาอะไรสักอย่างนะครับ นี่ก็ได้สองตัว แต่ก็คงจะปล่อยนะครับ ผมคิดว่านะอาจจะเป็นปูกำลังแย่งคู่กันหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ปูตัวผู้ เข้าจันทั้งสองอันเลย อันนี้ เออก็โอเคครับก็ได้ปูสองตัวก็ จะปล่อยนะครับปล่อยดีกว่าเพราะว่า เอา มาทำอะไรก็คงจะ งั้นๆนะครับเพราะว่าตัวเล็กมากนะครับ อ่าถ้าเอาไปดองน้ำปลาอะไรก็ต้องใช้จำนวนมากนะครับปู ก็ขอปล่อยกันแล้วกันนะครับ ปล่อยครับ โอเคเดี๋ยวเอาจันลงไปไว้ดีกว่านะครับ โอเคครับก็ เอาจานเอาอะไรลงไปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไปไว้เรียบร้อยแล้วก็ จะมาทำงานต่อนะครับ พอดีฝนไม่ตกแรงนะครับ ก็ อาจจะ ทำงานต่อเลยนะครับ คือว่า ได้ ทำการนะครับ นี่ครับ เริ่ม ปลูกตะไคร้แล้วนะครับ นี่ เริ่มปลูกตะไคร้แล้วนะครับ ก็จะทำการเอาหญ้าคาออกเหมือนเดิมนะครับ ครับ เอาหน่อหน่อหญ้าคาออกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ นี่จะเป็นกระชายนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ สวนนี้นะครับ กระชายอาจจะเต็มสวนเหมือนเดิมนะครับ ก็ ที่ผ่านมาก็ สมัยยายผมยังทำได้นะครับ กระชายเต็มสวนเลยครับ แต่นี่ นี่ครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปฝังไว้ ตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ กระชาย อ่ากลับมา มีเยอะเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวฝังดีกว่า นี่ครับก็ฝังไว้บริเวณนี้นะครับ ฝังไว้บริเวณนี้ก็ พอดีก็เอาน้ำมาลดตะไคร้หรือว่าอะไรก็ เดี๋ยว ก็ลดกระชายไปด้วยนะครับ เมื่อก่อนเยอะนะครับกระชายแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าหญ้ารกอะไรมันก็ จะไม่ค่อยเห็นนะครับโอเคเดี๋ยวมาเอา หญ้าคาออกต่อนะครับก็เหลือไม่เยอะนะครับอีกนิดเดียว โอเคก็เอาหญ้าคาที่ผมขุดไว้เมื่อวานนะครับ ออก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว จะ ตอนเย็นอาจจะเอาน้ำมารดตรงนี้นะครับไอ้ที่ปลูกใหม่นะครับ แล้วก็จะ ขุดหญ้าตรงนี้ ออกไปอีก นะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า หญ้าคาจะเหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็จะเก็บ หญ้าคาไว้เป็นบางส่วนนะครับ จะเก็บหญ้าคาไว้เป็นบางส่วนเพื่อที่ จะ เอามา ใช้ปูนะครับ ใช้ปูเพื่อจะทำให้น้ำ แห้งช้าลงนะครับ นี่ครับก็ใช้ใบหญ้าคานะครับมา มาปูนะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งเฉยๆนะครับก็เผาทิ้งไปเยอะนะครับในส่วนทางฝั่งนี้นะครับ ตัดออกนะครับแต่เผาทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขุด ขุดไปให้หมดนะครับนี่ ขุดไปให้หมดเลยเนี่ย ขุดให้หมดเลย จะทำเป็นพื้นที่ปลูกผักหรือ ปลูกอะไรสักอย่างนะครับจะทำไปเรื่อยๆครับผม พืชผักสวนครัวอาจจะเอามาปลูกไว้ที่นี่นะครับแล้วก็จะทำเป็นกระต๊อบเล็กๆแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าวหรือว่าอะไรทาน ที่นี่นะครับเพื่อที่จะทำคลิปนะครับผม โอเค งานของผมก็จะดำเนินการทำต่อไปนะครับ จะทำไปทีละน้อยนะครับนี่ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับอันนี้ส่วนตะไคร้นี่ถ้าปลูกแล้วนะครับ กินไม่หมดนะครับผมก็เอา เอาไปขายนะครับนี่เดี๋ยวจะเอาข่ามาลงอีกแล้วก็จะมีกระชายด้วยนะครับจะมีกระชายด้วย กระชายก็เริ่มจะเห็นเป็นหัวเป็นอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ค่อยๆเอาฝังไว้แล้วก็ ให้กระชาย อ่า โผล่ขึ้นมา แตกหน่อแตกอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็จากหลังจากนั้นก็จะเป็น อะไรที่ ดีมากๆนะครับเพราะว่าเพราะเพราะว่านะครับกระชายจะเต็มสวนนะครับต่อไป นะครับ อาจจะไม่เต็มนะครับอาจจะทำไว้เป็นบางส่วนปลูกไว้เป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยว ดูก่อนว่าจะปลูกตรงไหนนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับในพื้นที่นี้ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับก็จะโน่นนะครับ มีพื้นที่เยอะนะครับที่ จะทำการปลูกนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ากระชายจะขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาขยาย ในพื้นที่จำกัดก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ต่อเนื่องนะครับจาก คลิปยามจันทร์นะครับยามจันทร์เสร็จก็มาทำงาน ในสวนต่อนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นสวนเล็กๆนะครับ ก็จะมีแค่ตะไคร้นะครับตอนนี้ มีตะไคร้เดี๋ยว ผมจะเอาข่ามาลงอีกนะครับเดี๋ยวจะเอาข่ามาลงอีกเพราะว่ามีหน่ออยู่ที่หน้าบ้านครับ ก็ จะทำเป็นพื้นที่อย่างว่านะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ นี่ไม่ใช่ไก่บ้านผมนะครับที่มาเดินอยู่ตรงนี้ ไก่ไก่บ้านข้างๆนะครับ เดี๋ยว จะขุดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปลูกผัก นานาชนิดนะครับเดี๋ยวก็จะเอาหอมมาหว่านเดี๋ยวเอาอันโน้นอันนี้มาหว่านไว้นะครับก็ จะ ทำเป็นสวนผสมนะครับ แล้วในพื้นที่รอบๆก็จะปลูกต้นกล้วยปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงปลูก สิ่ง ผลไม้ ต่างๆนะครับอาจจะมีทุเรียนมา ปลูกด้วยนะครับเดี๋ยวก็ ปรึกษาจะปรึกษานะครับปรึกษาคนที่ปลูกทุเรียน ตามพื้นที่ราบแบบนี้นะครับ แล้ว เขาได้ผลผลิตหรือว่าได้ ทุเรียน เติบโต ขึ้นมามีผลผลิตให้เราเก็บเกี่ยว มารับประทานหรือว่ามาไว้ขายนะครับเดี๋ยว รอทุนนะครับ <laughs> โอเค ก็ฝากนะครับฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็ ถ้าชอบคลิปแบบวิถีบ้านๆเที่ยวไปแบบอ่า แบบวิถีบ้านๆวิถีชีวิตคนบ้านๆอย่างเงี้ยนะครับก็กด subscribe ไว้นะครับก็ ถ้าใครสนใจที่จะ ชมนะครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆเดี๋ยวอาจจะมี นางเอก มา <laughs> ทำสวนอะไรให้ดูก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องตั้งความหวังนะครับกับนางเอกเพราะว่าก็ อ่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะโอเค ก็ฝากเพื่อนเพื่อนนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบ หรือว่าอยากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปนะครับเป็นคลิป ท่องเที่ยวตามชนบทนะครับหรือว่าท่องเที่ยวตาม งานประเพณีต่างๆตาม ตัวอำเภออาจจะขาย อาจจะไปต่างจังหวัดด้วยนะครับถ้ามีงานประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมไทยที่ ดีงามของไทยนะครับ เป็นงานประจำปีนะครับก็อาจจะไป แต่ตอนนี้ ขอพักสักหน่อยนะครับเพราะว่าโควิดเยอะเหลือเกินนะครับไม่ได้ไปไหนไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับก็ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะมีอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่ ไม่เคยเห็น คนทำ มาก่อนมาทำให้ดูหรือว่ามา ทำอะไรสักอย่างนะครับโอเคก็ ไม่รู้นะครับวันข้างหน้าอาจจะ พัฒนาช่องมีทีมงาน มีตากล้องมี คนถือไม้อะไรต่างๆนะครับก็ โครงการไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นตอนนี้อาจจะทำแบบชิวๆนะครับไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ก็หวังรายได้เหมือนกันนะครับ หวังรายได้เหมือนกันก็ ฝากนะครับอีกอย่างนะครับ หนังขายยานะครับ <laughs> นี่ ลืมไม่ได้นะครับหนังขายยาถ้าไม่ข้ามก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สิ่งที่ผมจะฝากก็ฝาก ไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็โบกมือ bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับโอเค ไป รอชมคลิปต่อไปนะครับ ไปเลย